เอาเบอร์โทรมา
เบอร์โทรใคร
เบอร์โทรบ้าน
ให้มาแล้วบอก ว่าจะไปหามันอยู่บ้านนี้ด้วย
เอาไปด้วย
ไปด้วยไปถามมันเฉยๆนี่
ใช่มันไปอยู่ มันจะตก
เดี๋ยวไปหามันอยู่บ้านเนี่ยเอาอยู่บ้าน มันโทรมาบอกนี่
ส่งมา
อ๋อมันส่งมาให้ จดไว้ปะจดไว้จดไว้เลย ปิ่งพวก
เคาะเอาคือเก่าบ่ดีบ่
แบบใดของมัน ก็มีอย่างติดนะ
โอเค
มันอ่าน
อืม
มันอ่านแล้วแม
ไอ้อันนี้เด้
่
ไม่รู้ดูให้หน่อย ดูไม่เป็น แต่มันขับรถ
ระวังระวังมีอย่างดีดบ่
บ่มี
มีเนาะ
เออออกมาเป็นชุดเลย ไปแล้ว อาดลาดเลย
เป็นหา
โอ้โฮพู้น
ไปเบิดเลย
อิหยังอะ
หลุด
เศษ เป็นเศษใส่ๆ
เศษเหล็กอีหยังแตก เหล็กมันแตก
โอ้
ของคายน้ำมัน คายน้ำมัน คายน้ำมันมึงนี่ล่ะไป
โอ้มันดีไว้มันเฮ็ดแม่เหล็กไว้เนาะ
เป็นแม่เหล็กดูดเศษไว้
บ่ให้ไปทางอื่น
นี่ ซึก นี่
ตัวใด เออ
เดินหน้าถอยหลังจับนี่ นี่เตะนี่
นี่ตุ้มเออตุ้มเตะ
ตุ้มเตะนี่นี่เตะนี่
เออ
อันนี้ละ
โอ้ยเฟืองนำแอ่น
ครับ
เฟืองเกียร์พร้อมนี่
เพิ่งเกียร์แตก
เออนี่
ไหนเบิ่งมันแม่นบ่บ่แม่น
แม่นบ่ หรือเพิ่นเป็นรอย
บ่แม่นมันเป็นอันนี้ของมันนี่เป็นช่วงว่างของมัน
บ่
ครับ ช่วงว่าง3ช่วง
อืม
1 2 3โอเค
อืม
อันนี้เป็นเศษอันนี้ เศษตัวนี้
อืม
นี่ขั้นเกียร์ตัวนี้ ปุ่นลูกปืนข้างใน ลูกปืนหัวดันมือ
อืม
ข้างใน
ข้างในเตะอ๋อนี่เป็นลูกเตะ
เตะข้านี่เลยล่ะนี่
เออ
นี่
ก๊อกก๊อก
สวมข้านี่บ่
สวมอันเทิงมั้ง สวมอันเทิง ไอ้แกนนี้อยู่ในรู
แกนี่นะจะอยู่ในหูลูกปืนเนาะ
เออ
ผมว่าลูกปืนสึกบ่นั่น
หม้องเนี้ยมันสึกลูกปืนมันแล่นข้ามได้
เล่นขาม นั่นนะ
โทรหาแต่งมึง แล้วมาเบิ่งเป็นหยัง
เนี่ยเห็นไหม
พี่มานะ
แค่นี้เองนี่เกียร์มันเดินหน้าถอยหลังแค่นี้เอง
อืม
นี่เขาใส่นี่ถอยหลัง
อืม
นี่วางนี่เดินหน้านี่แค่นี้เองนี่ ตัวนี้บอลุดนะตัวนี้อยู่ยังสี่นะ
อืม
นี่เกียร์ถอยนี่
สรุปแล้วตัวเดือยตัวนี้ เดือย ลูกเตะตัวนี้บ่มันสึก
น่าซีเมน น่าจะใช่ แค่นี้เองหมางออกจนเบิดเลย หำเมื่อลูกปืนหลุดพร้อมเลยตัวนี้
อืม โอเค เดี๋ยว รอนายแพทย์มาวินิจฉัยก่อน
ในแพทย์ใหญ่